อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่งกันนะครับ วันนี้แอดจะมาแนะนำ วิธีคำนวณหวยฮานอยทีวี ในรอบบ่ายกันนะครับฮานอยทีวีได้ตามแอดกันบ้างไหมล่ะครับ สูตรของมันก็คือให้เอาหลัก 10 บน แล้วบวกให้เลข 8 บวกให้ 8 นะครับ นี่คือบน หน่วย10 และร้อยนะครับ 10 มันอยู่ตรงกลาง ล่างไม่เกี่ยวนะครับ เรามาทำดูย้อนหลังไปด้วยกันนะครับสำหรับฮานอยทีวีในรอบบ่ายนะครับ ย้อนหลังไปที่วันที่ 29 เมษายนผ่านมานะครับ ผลมันออก 685 8 มันก็คือเลขหลัก 10 บน 8 บวก 8 ได้เท่ากับ 6 6 นะครับ 6 เพิ่ม 1 เป็น 7 อันนี้นะครับ 6 เพิ่ม 1 เป็น 7 6 มีไหม6 7 มีไหม ไม่มีนะครับ หลุดไป เปิดตัวก็หลุดเลย ทำไปดูย้อนหลังด้วยกันนะครับ 083 และ 12 นะครับ ไม่มี 67 อันนี้คือ 10 บนนะครับ 8 บวก 8 เป็น 67 เหมือนเดิมนะครับ 67 มีไหม 6 เข้านี่ครับ 61 ต่อครับ วันที่ 2 พฤษภานะครับ 5 คือ 10 บน 5 บวก 8 เป็น 13 3 เป็น 4 นะครับ 3 และ 4 มีไหม เข้านี่ครับ เด้งเลยครับ ทั้ง 3 ทั้ง 4 มาเลยครับ เลขพี่น้อง ต่อครับ 10 บนก็คือ 3 นะครับ 3 บวก 8 เป็น 1 1 และ 2 1 และ 2 1 มีไหม 1 เข้านี่ครับ ฮานอยทีวีนะครับ ต่อครับ 2 5 8 5 5 บวก 8 5 บวก 8 ก็จะได้ 3 และ 4 มีไหม 4 เข้านี่ครับ ต่อครับ 2 7 5 7 บวก 8 เป็น 5 และ 6 5 6 มีไหมครับ มีครับ เข้านี่ เข้านี่ครับ 7 7 6 7 บวก 8 เป็น 5 และ 6 เหมือนเดิมนะครับ 6 มีไหมเข้านี่ครับ ปังปังแน่นอนง่ายๆครับฮานอยทีวี 4 3 9 3 บวก 8 เป็น 1 และ 2 1 มีไหม เข้านี่ครับ 0 0 5 และ 1 0 0 บวก 8 เป็น 8 และ 9 นี่ครับ 8 เข้านี่ครับ ฮานอยทีวี และวันต่อมาวันที่ 9 พฤษภาแอดจะฟันแล้วนะครับ 8 บวก 8 เป็น 6 เพิ่ม 1 เป็น 7 เด่นมาแน่นอนนะครับ 6 7 นอยทีวีสำหรับรอบบ่ายในวันที่ 9 พฤษภาแอดเจาะให้ครับ 6 กับ 7 นะครับ เอาไปเลย 60 62 63 70 72 และ 73 นะครับ มั่นใจครับ 99.99% สำหรับฮานอยทีวีในวันที่ 9 พฤษภานะครับ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มหวยหุ้นคำเก่งนะครับ 100 บาท อยู่ด้วยกันนะครับ มีทุกหวยทุกหุ้น รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนทุกวันนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่ม แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ด้านล่างของคลิปนี้ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย